ตอนนี้เรากำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านนะครับระหว่าง <laughs> นักหาหอยคนอื่นๆนะ ได้นะ นั่น เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นนะ เอาจริงก็ หอยล้วนนะ คลื่นแรงจัดน้ำก็ยังไม่ลง อ้าวนนท์เก็บอะไรเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้นี่หอย กระปุก นี่ใหญ่ อ้วนเลยเก็บเลยยังไม่ถึงกับต้องลงคาดนะ เดี๋ยวหาอุปกรณ์ ครับอุปกรณ์นะหาหอย ถาดเล็กๆครับ ไปครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง เดินดูอยู่นะยังไม่ถึงกับลงนะครับ อ้าว
หอยม่วง
อันนี้หอยตลับนะ ตลับนะตลับม่วงนะบางคนก็เรียก แตกต่างกันไปนะ หอยนี้ตัวใหญ่รสชาติดีนะครับหอยนี้นะ
แรก
เก็บมันง่ายๆอย่างนี้เลยละ นะครับน้ำกำลังลงครับหอยมันก็ยังไม่ทันได้มุดอ่ะ นี่ครับทีมงานเรามากันเยอะอยู่นะ นี่ครับ โอ้เล่นกระดานโต้คลื่นกัน อ้าวล้มโอเค น่าสนุกครับ รอน้ำแห้งแป๊บครับ ครับระหว่างรอน้ำลงนะวันนี้เดี๋ยวเราแวะขึ้นมาที่ชายหาดแป๊บหนึ่งนะครับ
ดูความอุดมสมบูรณ์
อันนี้ ดูหอยเสียบนะ
เยอะเลย
มันคือหอยขนาดเล็กนะครับนี่ครับ นี่ ใช่หมดเลย
เยอะเลยแหละ
ใช่หมดเลย หอยขนาดเล็กที่พ่อค้าแม่ค้าเขาดองให้เรา
อืม
ดองขายให้เรานะ เราก็ไปยำนะ
อืม
ก็ นี่ครับง่ายๆ นี่ครับใช่ครับ
ใช่หมดเลยอ่ะ
นี่ครับใช่นะครับเนี่ย
ตัวเล็ก
แต่มันตัวเล็กนะเนี่ยต้องมี ที่ร่อนที่อะไรมาหน่อย
ที่ร่อนมาร่อน
เห็นพวกเขาเอาทีเป็นกระสอบเลย <laughs> เขาคงไปทำขายนะครับ
อืม
แต่เราไม่รู้จะกินเขายังไงนะ
อืม
ก็เลยยังไม่เคยเอาไป
ต้องไปดองนะ
ต้องเอาไปดอง จะไปกินมันยังไงตัวแค่นี้
ใช่หมดเลยเนี่ย
ใช่หมดแล้วเนี่ย นี่ครับหอยเสียบ มีเฉพาะบางจุดนะบางจุดมีก็มีเยอะมากนี่เยอะมากนะครับ
ตัวนี้ว่าไซโตแล้วนะ
นั่นโตแล้วใช่ไหมโอ้ย
โตแล้ว
<laughs> ขอบาย มาครับ ช่วงเที่ยงนะครับโอ้โหคนเต็มแล้วครับ <laughs> สายคอนเทนต์ก็มานะครับทุกครับ คือวันนี้น้ำมันแห้ง ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ โอกาสที่เราจะลงไปข้างล่างก็น่าจะน้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นนะ ตรงที่น้ำแห้งนะครับ นี่ครับบรรยากาศ เออ นี่ นี่ เออ เอามันไม่ใช่ ไม่ใช่ มาแล้ว มาแล้ว
น้ำพุ่งวะ เอา กินน้ำพุ่ง
นั่นไง เออ มาครับ เริ่มเจอ เริ่มมี เริ่มมี นี่ครับ โอ้โห ใหญ่ครับ ใหญ่นะเนี่ย ใหญ่ๆ เลยครับเนี่ย คน โอ้โห อื้อหือ ตอนนี้เรากำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านนะครับ ระหว่าง <laughs> นักหาหอยคนอื่นๆ นะ นี่ครับ รายล้อมไปด้วยผู้คนมากมายนะครับ โอ้โห อย่างนี้เลยครับ ไม่มีเหงาครับ เดินพอใช้ได้แล้ว พอได้พักแล้ว ไม่น่าแห้วแล้ววันนี้ ท่ามกลางการหาหอยอย่างขมักเขม้นแย่งกัน ผลงาน ผลงานนะโดน เกินครึ่งแล้วนะ เกินครึ่งไป เอาจริงก็มันก็พอกินแล้วแหละวันนี้ เยอะอยู่นะ แบ่งเนี่ย โอเค เอาไงต่อดีนะโดน เดินเล่นนะ โอเค เริ่มแล้ว ผ่อนคลายได้ครับ นี่ครับ โอ้ นะโดนนะ ลุงพักเริ่มปวดเอวแล้วนะตอนนี้ เริ่มอู้แล้ว นั่นน่ะ ไม่ใช่ นั่นนะครับ โอ้โห ได้นะ นั่น เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้นนะ เฮ้ย อะไรวะ
ตรงนี้จริงอ่ะ
อยู่ตรงนี้จริงเนี่ย เอาครับ เวลาผ่านไปชั่วโมงกว่านะ โอ้ คนก็ยังหนาแน่นนะครับ เมีย เออ พักเริ่มปวดเอวแล้วนะ เฮ้ย เต็มซะหน่อย พอแล้วโดน พอแล้ว เออ พอแล้ว เอาไปมาเยอะๆ นี่ครับ งาน
ชั่วโมง
เกือบ
ชั่วโมงกว่า
เกือบเต็มกระแป๋งอยู่ ไง ปัดมือ นี่ครับหลังจากปวดหลังแล้วก็มาเดินหาอย่างนี้เลยนะหอย จะเป็นหอยตลับม่วงนะเนี่ยนะโดนได้แล้วนะ นั่นนะครับหอยตลับม่วง ถ้าตัวใหญ่ๆมันจะปลิวออกมาอย่างเงี้ยให้เราเก็บได้เลย ก่อนที่มันจะมุดทรายนะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ เห็นอย่างนี้เลยครับก็เก็บมันอย่างนี้เลยนี่ครับ มันจะใหญ่มากนะ เนื้อเป็นหนังเลยนะโดนได้กี่ตัวนะ 4-5 ตัวแล้ว
5 ตัวแล้ว
แต่ปัญหาคือเราต้องเดินนี่แหละครับ นี่ ตายแล้วมั้งยัง
ยัง
โอ้
ครับอ้าอยู่เลย
งามๆเลยครับนี่
ใหญ่
ตัวใหญ่ๆเลยแหละ ซากของหอยจอบนะ
หลังจากเก็บหอยจะลองหว่านแหดูครับ ว่าจะมีตัวไหมแต่น้ำขึ้นแล้วนะครับตอน ขึ้นเร็วมาก หว่านแหกลางทะเลครับ ลมแรงมาก แต่เรายังไม่เห็นปลา พุ่งอะไรเลยนะครับตอนนี้ เงียบ ปลาอะไรอะ กุ้งโอ้มาแล้วครับ กุ้งขาว
เอาครับ ผลประกอบการนะครับ กลับมาแล้วนะ เมื่อกี้น้ำขึ้นนะแล้วก็รีบขึ้นกันมาครับเดี๋ยวดูครับ อายา หอยจอบล้วนๆนะ โอเค โดนยก
นี่ครับ
นี่ครับ โอเคครับ
ได้ครับได้
วันนี้ก็ถือว่า ภารกิจสำเร็จนะหาอยู่หากินครับที่ ทะเลบางพระครับนี่ครับสวยๆครับ
ประกอบการ
สำหรับคนลุ่มน้ำต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับหอยม่วงที่เราไปหามาวันนี้ เนื้อฉ่ำๆนะครับตัวโตๆครับ ครับทานด้วยกันนะครับวันนี้